นะครับ มายามเบ็ดปลานางครับ ปลายามเช้าเย็น เตรียมไว้แต่เมื่อคืนนี้ครับ เนี่ย ปลาครับ เก่งโพด หลังแรกมาเลยครับ หลังแรก ปลาหยังครับ โอ้ นี่ครับ หลังแรกก็เจอเลยครับ ต้องตัดเบ็ดครับ ว่าปลานี่กินแล้วเขาคุยครับ โอ้ หลังสองเหยื่อหยังครับ นี่ครับ เหยื่อปลาคางลายครับ บ้านผมเอิ้น ตายครับ มีอีกครับ นี่ส่งสัญญาณมาแล้วครับ เหยื่อมันจะหายากอยู่ครับ นี่ครับ เหยื่อมันครับ ปลาคางลายครับ บ้านผมเอิ้น ใส่ ล่องไปนำเซครับ ใส่ขวมบ่ได้ครับ ตอนนี้บ่ได้กินปานใดครับ เพราะน้ำมันไหลแฮงครับ เหยื่อหยัง มีตัว ปลาเนื้ออ่อนครับ กิโลละ 400 ครับ ปลานี่ครับ อีกตัวครับ นี่ครับ ครับ คันหลังใดกินเลิกผมสิกัด ว่าแข้วมันคมครับ ใส่ต่อไปอาจสิขาดก็ได้ครับ เบ็ดครับ สามแต้มแล้วครับ มีหยังครับ ใส่เบ็ดกลางด่างครับ รอเฮ็ดนาปังครับ เข้านาปัง ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นราคาบ่ กบก็มากินนะ แบบซีเป็นปรากฏ นี่ครับเนี่ยจะเสียบครับ ปลา หายากครับต้องยามเอาตอนกลางคืนครับปลาพวกนี้ เสียบตอนกลางคืนครับ กลางเว็นก็ได้ครับพวกปลากดปลาน้อยกิน ออกหากินตอนกลางคืนครับ นี่ตัว ดึงครับส่งสัญญาณมาแล้ว
ได้จักตัวแล้ว
ไม่หลายตัวดิ โอ้ปลา ใส่แล้ว มันจะกิน โอ้ลงมาแถวนี้มีแต่ต้นน้อย นี่ตัว โอ้ โอ้ ครับ ใส่สวยครับ นี่ตัวครับนี่ตัว ตรงน้ำตรงน้ำ โอ้ กินเลือด40 บาทนี่ครับ กินเลี้ยนหลังเลยครับบัดนี้ ครับ สวยงามครับ มาเป็นฝูงเลยครับมันมา เดี๋ยวเมียสิเสียบครับ ปลาข้างร้ายครับบ้านผมเอิ้นแต่บ่ฮู้ครับ ชื่อหนึ่งเป็นปลา โตครับโต นี่ต้องเลิกครับ เผาคุยแล้วครับ ต้องไปตัดเผาออกครับ มาใส่อีกรอบ อาจจะขาดก็ได้ครับ ปลา กินกับยังมี ใส่ออกมานอกฝั่งครับ ใส่ข้างในปลาน้อยกินก่อนครับ เนี่ยหลอด ปลา โอ้ย เห็นว่าหันได้ห้าโตหกโต เขาท่าอยู่แต่มันหาเหยื่อยาก โอ้ ลาหลังหนึ่งเลยนี่ โอ้ ปลาหยังกินบ่นี่ ลาเลย เบ็ดลาหลังหนึ่ง ฮะ เบ็ดลา เบ็ดลา ปลาหยังกินบ่นี่ มันปลาขาวน้อยบ่นี่ นี่ บ่มีละปลดเอาหยัง นี่ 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 โอ้ โต โต นี่ ปลานาง เอา ตัวหนึ่งแล้วตัวนี้ โอ้ย หวานได้ 2 โลเด้ เส้นนี้ได้ 10 โต เส้นอื่นบ่ได้จักโต ได้เส้นละโต เบ็ดสามเส้น นี่ นี่ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว นี่ โอ้ย ผีปอบ ปลาปึง ปล่อยมันไป เออ บ่ปลดเอาเด้ ปลาปึง เอาแต่ปลานางอย่างเดียวเลย โอ้ เส้นนี้บ่ทำแต้มเลย สงสัยหมดเลยไงบุ เออ ไอ้ตองเลย โอ้ย เส้นนี้บ่ทำแต้มเลยนี่ โอ้ เส้นนี้บ่มีจักโตเลย แย่มากๆ โอ้ มันจะกินเส้นเทิงห้าโตหกโต บ่ มื้อวานนี่กินอยู่เส้นนี้ 10 โตพุ้น แม่นหมดเรื่องใดบุ โอ้ ปอบนี่ก็กินเขาเลิกตายเอ็ดเลียด อ้าย สิทำแต้มบ่ทำแต้มให้เลย เบิดเรื่องไหนบุ โอ้ย โอ้ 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 เอา เบิดเป็นอยู่บ่ สองตัว หวานได้ 10 ตัว แย่อยู่ ได้สองตัวว่ะ เส้นนี้บ่กินเลยมื้อนี้ มันเป็นอยู่บ่ แต่ว่าเหยื่อมันหล่อนดี มันหลุดบุ เห็นอยู่เทิงไปห้าโตหกโต เหยื่อก็บ่หล่อน โอ้ มันจะย้ายทุกมื้อมันก็บ่ไหวเด้ <laughs> เบ็ดหลายซะเหลือเกิน จักสิย้ายไปไสเด้ มันบ่มีหม่องไปแล้ว โอ้ ขึ้นทำแต้ม บ่ทำเลยมื้อนี้ <laughs> เอา ขี้ก็ได้เป็นโลแล้วล่ะ ไปกิน จากเรา เส้นนี่น่าผูกใส่ อันรอบขวมน้ำไหม นี่ไหม เส้นนี่ไหม โอ้ วันนี้ฟังนี่ดิ กลางไงบ่บูฮอดแต่ได้มา บ้านเขา โอ้ ตัวน้อย ตัวน้อย นี่ เส้นเทิงโตงาม นี่ เหยื่อก็บ่เสียเลย เพราะว่าแถวเรามาลองด่าง แถวของผมมันก็กิน ของผมฟังหาด ย่านแต่เรามาลองด่าง เข้ากันได้ดิ ไปกับเบ็ดเลย ความบ่เข้าจักโตเลย โอ้ มันนี่บ่กินเลย เอา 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 มันกินแต่ตัวน้อยแต่เนาะ ของเบ็ดนี่แหละครับ โอ้ย เป็นสองตัวบ่พอขีดเลย ตัวน้อยๆ เนาะ เอาได้สามตัวอยู่ มีอีกโต มีอีกโต ผลงานที่ได้ครับ